ตามมาตรา 68 เพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยมาชุมนุมกัน ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดรับรองเราไว้ และนอกจากนี้มาตรา 27 ยังบอกไว้อีกนะครับพี่น้อง บอกไว้ชัดเลย ว่า องค์กรของรัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็น DSI ต้องคุ้มครองการใช้อำนาจ ของประชาชนด้วยครับพี่น้อง ไม่ใช่มาตั้งข้อหาเรา อย่างเช่นมาตั้งข้อหาผมว่านายสมบัติเป็นกบฏเนี่ย ก็มาพูดจาปราศัยให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนอย่างเนี้ยไม่ได้ไปซ่องสุมกำลังอาวุธคิดจะไปประทุษร้ายอะไรใครเลยสักนิดเดียว DSI บอกว่า อาจารย์สมบัติเป็นกบฏนะพี่น้องดูมันดูมันดูมัน DSI ซึ่งเราหวังว่าจะต้องดูแลความยุติธรรมให้กับประชาชน นางดอกงิ้วมาเรียกร้องความยุติธรรม ที่ถูกปปช.ไต่สวนถามกลับไปหน่อย ที่รัฐบาลนางดอกงิ้วตั้งข้อหาพวกกปปส.ว่าเป็นกบฏน่ะ มันยุติธรรมแล้วเหรอ เรามาใช้อำนาจ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยเรามาใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญทุกประการ แล้วมาบอกว่าเราเป็นกบฏ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ยืนยันพี่น้องว่า เรามวลมหาประชาชนออกมาชุมนุมต่อต้านรัฐบาลนั้นมาภายใต้ กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิเสรีภาพของเราไว้ ทีนี้พูดต่ออีกนิดหนึ่ง เขาบอกว่าเอ๊แล้วกปปส.เราเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วจะตั้งรัฐบาลล่ะ จะตั้งรัฐบาลยังไง นะครับ รัฐบาล ในฐานะที่มวล มหาประชาชนเป็นรัฐาธิปัตย์ รัฐธรรมนูญมาตรา 3ก็บอกไว้เลย ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเห็นไหมครับอำนาจอธิปไตยเป็นของมวลชน เมื่อไม่มี รัฐบาลเมื่อไม่มีสภา ก็เข้ามาตรา 7มาตรา 7ระบุไว้ชัดเลย ว่า ในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายกำหนดไว้ ให้วินิจฉัยกรณีเป็นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเห็นไหมครับ พี่น้องครับมาตรา 7ให้การรับรองเราไว้อีก เพราะฉะนั้น อย่าไขว้เขวบอกพี่น้องประชาชนมวลมหาประชาชนทั่วประเทศว่ามาตรา 7ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีพระราชทานไม่ใช่ มาตรา 7 นั้น จะเป็นการดำเนินการตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทีนี้เราไม่มีรัฐบาล เราไม่มีสภา ประเพณีเราเป็นอย่างไร เราไปดูเลยนะฮะรัฐธรรมนูญ 2550 รัฐธรรมนูญ 2540 รัฐธรรมนูญก่อนหน้านั้นสมัยที่คุณอนันต์ปัญญารชุนแก้กฎหมายบอกให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้ง กำหนดไว้ชัดเลย ว่านายกรัฐมนตรี จะต้องมาจากการเลือกตั้งเป็นสส ปรากฏว่าตอนนี้ เราไม่มีสภาผู้แทนราษฎรแล้วตกเรามีสสไหมพี่น้องไม่มี ไม่มีหมดไปเรียบร้อย อ่ะดูย้อนกลับไปหน่อยประเพณีการปกครองถัดออกไปอีกก่อนปี 2535 ปรากฏว่ารัฐธรรมนูญของเราก่อนหน้านั้นไม่ได้กำหนดไปเลยว่ารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสหรือไม่เป็นสสนี่คือประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ประเทศไทยเคยมีมานั่นหมายความว่า วันนี้คนมาโต้เถียงบอกว่าเอ้า จะมามีรัฐมนตรีที่ไม่ได้เป็นสสได้ไงเขาบอกว่าตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเห็นไหมครับ ก็เมื่อ รัฐธรรมนูญบอกส่วนหนึ่งบอกว่า 2540 2550 บอกว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสตอนนี้มันไม่มีสสแล้วนี่ ก็ต้องไปดูฉบับก่อนหน้านั้นไปอีก ก่อนปี 35 ไปอีก ซึ่งไม่ได้กำหนดไว้ว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสหรือไม่เป็นสสแสดงว่าระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยที่เราใช้มา 81 ปีเนี่ย มีบางช่วงที่เราบอกนายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสซึ่งไม่กี่ปีมานี้แต่ก่อนหน้านั้น ประเพณีของเรานายกรัฐมนตรีมาจากสสก็ได้ไม่มาจากสสก็ได้เพราะฉะนั้น เมื่อประชาชนเป็นรัฐาธิปัตย์ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ตามประเพณีการปกครองเมื่อเราไม่มีรัฐบาล ไม่มีสภานิติบัญญัติเราก็จำเป็นจะต้องมีรัฐบาล จะมีรัฐบาลก็ต้องมีนายกรัฐมนตรีเห็นไหมครับถ้านายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งตอนนี้มันไม่มีเพราะเราไม่มีสสเราก็ไปหานายกรัฐมนตรีที่ไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้งเพราะว่าประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยของเราในอดีตเคยมีนายกที่ไม่มีจากการที่ไม่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันครับพี่น้อง ทีนี้มีบางคนบอกนะจะเถียงอะไรต้องดูหน่อย เขาบอกเอาแล้วอย่างนี้มันจะเป็นประชาธิปไตยได้ไง นายกรัฐมนตรีไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง พี่น้องครับ ไปดูประเทศอเมริกานะผมยกตัวอย่างให้หน่อย เราบอกว่าประธานาธิบดีที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศเลย มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศ แต่บางครั้งครับพี่น้อง ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ และก็ประธานาธิบดีไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนยกตัวอย่าง สมัยริชาร์ดนิกสัน ลาออกเพราะคดีวอเตอร์เกต ปรากฏว่านายเจอโรฟอร์ดเป็นรองประธานาธิบดีไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและไม่ได้เป็นทีมของริชาร์ดนิกสันด้วยนะในการสมัครแข่งเพราะทีมของนิกสันเนี่ยก็คือสไปโรแอคนิว ลาออกไปก่อน เพราะโดนคดีอื้อฉาว นิกสันก็เลยตั้งเจอโรฟอร์ดมา ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศพอ นิกสันลาออก เจอโรฟอร์ดก็มาเป็นประธานบีโดยที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งครับพี่น้อง นี่ขนาดประเทศอเมริกานะ เอาให้มันชัดๆเพราะบางคนก็จะไปติดยึดว่ามัน ก็รัฐธรรมนูญเราปัจจุบันเราบอกต้องนายกต้องมาจากสสเท่านั้น ก็ตอนนี้เราไม่มีสสแล้ว และการที่มีนายกที่ไม่มาจากการเลือกตั้งมันจะเป็นไปได้ไหม นี่ยกตัวอย่างประเทศอเมริกาเลย ว่าแม้กระทั่งอเมริกาในสภาวะที่มันมีสถานการณ์ไม่ปกติ มันก็เคยมีประธานาธิบดีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเหมือนกันพี่น้อง ไอ้นี่ต้องพูดให้ฟังไว้เป็นตัวอย่างไอ้คนไม่มีความรู้มันก็จะพูดไปเรื่อยต้องเอาของจริง ประเทศไทยวันนี้ต้องถือว่าอยู่ในสถานการณ์ไม่ปกติ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเราก็บอกเรามีสภาผู้แทนราษฎรประชาชนเลือกผู้แทนมาและผู้แทนก็จะไปเลือกนายกอันนี้สถานการณ์ปกติแต่วันนี้ประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ไม่ปกติ และก็ อยู่ในสถานการณ์ที่มวลมหาประชาชนทั้งประเทศ ออกมา ประกาศเจตนารมณ์ว่า เราต้องการจะปฏิรูปประเทศต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยอันสมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องการก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไป ในโอกาสครั้งต่อไปก็คือเราจะต้องทำการปฏิรูปให้สำเร็จซะก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นเจตจำนงที่ยิ่งใหญ่ของเรา เพราะฉะนั้น คำว่ารัฐาธิปัตย์ ถ้าหากว่า ประเทศนี้ ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรประเทศนี้ไม่มีนายกรัฐมนตรีไม่มีรัฐบาล มวลมหาประชาชน ได้ประกาศตัวแล้วว่าเราเป็นรัฐาธิปัตย์ ในฐานะที่ เราเอาอำนาจคืนมาจากรัฐบาลที่ฉ้อฉลละ ความจริงรัฐบาลที่ฉ้อฉลนักปราชญ์ในสำนักประชาธิปไตยเขาบอกไว้เลยนะฮะพี่น้อง ระบอบประชาธิปไตยนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณมาจากการเลือกตั้งแล้วคุณจะใช้อำนาจไปฉ้อฉลไปทุจริตประพฤติมิชอบได้ นักปรัชญาในระบอบประชาธิปไตยบอกไว้เลยว่า เมื่อใดก็ตามที่ นักการเมืองหรือรัฐบาล ทำการฉ้อฉล มิได้ใช้อำนาจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เช่น ใช้อำนาจแล้วไปซื้อข้าวชาวนาแล้วไม่จ่ายตังค่าข้าวทำให้ชาวนาฆ่าตัวตายไปแล้ว10 กว่าคนและชาวนานับล้านครอบครัวเดือดร้อนอย่างนี้ เราในฐานะมวลมหาประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เราสามารถที่จะโค่นล้ม รัฐบาลทรราชรัฐบาลที่ฉ้อฉลเหล่านี้ ออกไปได้พี่น้อง นี่เป็นอำนาจของประชาชนพูดกันให้ชัดๆนี่คืออำนาจของประชาชน นะครับเมื่อเรามีอำนาจเป็นรัฐาธิปัตย์แล้ว เราเห็นว่าจะดำเนินการอย่างไร เพื่อจะทำให้การเปลี่ยนแปลงประเทศทำให้การปฏิรูปประเทศตามเป้าหมายตามเจตจำนงของเราประสบความสำเร็จเราก็สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไขว้เขว อย่าไขว้เขว นะครับใครจะพูดอะไรเนี่ยอย่าไขว้เขว บอกประชาชนจะปฏิวัติไหมกปปส.จะยึดอำนาจจะรัฐประหารไหมอย่าไขว้เขว เป้าหมายของเราก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนและปวงชนจะใช้อำนาจนั้นในการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปประเทศให้เป็นระบอบประชาธิปไตยอันสมบูรณ์และก็มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอันนี้ให้ชัดชัดอย่างนี้ครับ พูดอย่างนี้พูดให้ชัด นะครับ จะไม่ได้ถูกใครก็ตามที่จะบิดเบือน นะและก็เมื่อถึงเวลา ถามว่าแล้วถึงเวลาทำอะไรอ้าวให้มันถึงเวลาก่อนนะและเราก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะอย่าไปพูดมันหมดทุกเรื่องครับอย่าเพิ่งไปพูดมันหมดทุกเรื่องนะครับและมันจะไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นให้เวลามาถึงก่อนแล้วเราจะทำให้ดูมวลมหาประชาชนนะจะใช้อำนาจของรัฐาธิปัตย์เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศเพื่อปฏิรูปประเทศเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดิน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราจะทำนะครับ ทีนี้ยังมีเวลาอีกนิดหนึ่งพี่น้องที่รักทั้งหลายเนื่องจากว่าเราจะปฏิรูประบบการเมือง เราต้องการจะแก้ไขปัญหาเรื่องของการเลือกตั้งที่เต็มไปด้วยการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เราต้องการที่จะปฏิรูปพรรคการเมืองให้เป็นพรรคของประชาชนไม่ใช่พรรคของนายทุนสามัญ วันนี้พรรคการเมืองมีสถานะคล้ายกับบริษัทส่วนตัว ของหัวหน้าพรรค พรรคจำนวนมากมีลักษณะแบบนั้น นะพวกสมาชิกพรรคนะก็เหมือนเป็นข้าทาสบริวาร ที่รับใช้อยู่ในพรรคนั้น แล้วแต่ว่าหัวหน้าพรรคจะสั่งการ นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราประกาศไปแล้วว่าเราจะปฏิรูป ผมอยากจะให้ความรู้พี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่ง ในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์สอนเรื่องการ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับพี่น้อง ทั่วโลก ไม่เหมือนกัน มีรูปแบบหลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งที่เราเอามาใช้วันนี้ เราเรียกว่าระบบรัฐสภา มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษ อันนี้ระบบรัฐสภามีต้นกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษและเราประยุกต์รูปแบบระบบรัฐสภาของอังกฤษมาใช้เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังหลักๆสักนิดหนึ่ง นะครับว่าที่เราเอามาใช้เนี่ยมันเป็นอย่างไร รูปแบบที่สองเป็นรูปแบบแบ่งแยกอำนาจ อันนี้ต้นกำเนิดอยู่ประเทศอเมริกา เขาแบ่งชัดเจนเลย บอกว่าเลือกสสมาให้ทำหน้าที่นิติบัญญัติเท่านั้น ไม่ทำหน้าที่บริหาร และให้ประชาชนเลือกหัวหน้าฝ่ายบริหารโดยตรงมาทำหน้าที่บริหาร ไม่มีการยุบสภา ไม่มีการอภิปรายไม่วางใจ สภาอยู่ครบวาระ ผู้บริหารอยู่ครบวาระไม่พอใจ4 ปีเลือกตั้งกันทีและถ้าพวกนักการเมืองทำผิดมีคณะกรรมาธิการตรวจสอบแล้วฟ้องเอาเข้าคุกไปเลยเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เขาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่เหมือนของอังกฤษ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมันเหมือนกับอังกฤษเหมือนกับประเทศไทยทั้งหมดไม่เหมือนครับพี่น้อง อีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบล่าสุดเลย ประกาศใช้เมื่อปี 1958 ที่ประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเนี่ยเคยใช้รูปแบบเดียวกับอังกฤษ หลังสงครามโลกครั้งที่สองมาปรากฏว่าการเมืองเนี่ยสับสนวุ่นวาย ในสุดนายชาร์ลเดอโกลประธานาธิบดี ต้องออกมาแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องจำเป็น และก็ชาร์ลส์เดอโกลก็ประกาศใช้รูปแบบที่เขาเรียกว่าระบบผสมหรือว่าระบบกึ่งรัฐสภาเป็นต้น วันนี้ฝรั่งเศสก็ไม่เหมือนอังกฤษฝรั่งเศสก็ไม่เหมือนอเมริกานะในโลกเหล่านี้มี100 กว่าประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ก็มีรูปแบบหลากหลายแตกต่างกัน แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้3รูปแบบแบบนี้พี่น้อง